มาที่นี่สุดฟินจริงๆ นอกจากบรรยากาศดีอาหารอร่อยห้องพักสวยงาม ยังมีจุดถ่ายรูปเยอะมากค่ะ น่าจะได้ประมาณพันรูป สวยอ่ะ ดูดิ คือบรรยากาศไม่รู้จะอธิบายยังไงว่าดีมาก ดูทุกคน คาเฟ่อิ่มอุ่นนะคะ ต้อนรับเทศกาลวาเลนไทน์ด้วยเมนูสุดพิเศษที่อยู่ตรงหน้าอูตรงนี้นะคะ ก็เมนูเครื่องดื่มต่างๆที่เสริมเข้ามาก็คือเมนูแบ็คพิงค์ค่ะ ดูสิ เป็นชา สีสันน่ากินมากเลยค่ะ แล้วก็อยากจะนำเสนอมากๆค่ะ signature ของเขาเลยก็คือสปาเกตตี้หมึกดำซอสล็อบสเตอร์นะคะ ดูสิ ใช้เวลาหมักน้ำซอสถึง สอง วันเลยค่ะ ไม่น่าแหละถึง signature สุดๆ บรรยากาศดีมากวันนี้เราจะมา ต้องมาเปิดห้องที่นี้แน่นอนค่ะ ด้วยบรรยากาศแล้วดีสุดๆนะคะ ดูสิ แล้วก็ระเบียงเขาเป็นระเบียงซิงเกิลนะคะ เปิดโล่งเห็นไปวิวเขาใหญ่สุดๆ ไม่อยากจะย้ำเลยว่ามันคือวิวเขาใหญ่จริงๆอะ ตามมาค่ะ ทุกคนคะวันนี้นะคะอุจะพาทุกคนมาชมห้องพักที่วิลล่าอาริยะนะคะ ตามเข้ามาเลยค่ะ อุ้ยดูสิบรรยากาศภายในห้องอบอุ่นมากๆ มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันมากๆเลยค่ะ อันนี้เป็นโซนห้องนั่งเล่นนะคะ มีโต๊ะทานข้าวด้วย ตามมาดูในห้องนอน ว้าว ดูสิคะ เตียงนอนใหญ่มาก หกฟุตเลยค่ะ king size กันเลยทีเดียว ก็จะมีโซนตู้เสื้อผ้า มีโต๊ะเครื่องแป้ง วิวด้านนอก ตามไปดูกันค่ะ ว้าว ดูสิคะทุกคน ดูวิว วิวเขาใหญ่มากๆ ตามมาค่ะ ตามมา ดูสิคะบรรยากาศภายนอกก็มีสระว่ายน้ำแล้วก็ด้วยบรรยากาศเขาเป็นวิวแบบเขาใหญ่สุดๆค่ะ สำหรับโปรโมชั่นช่วงนี้นะคะอูบอกเลยว่าคุ้มสุดๆเลยค่ะ ช่วงวันวาเลนไทน์นี้นะคะ โปรโมชั่นของเขาคือจากปกติราคาห้องคือ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้ลดไปเลยค่ะ สิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมอาหารชุดพรีเมียม สอง ชุดค่ะ แล้วก็ชุดตรวจ ที เค อีก สอง ชุดด้วย มากันเยอะๆนะคะ และตอนนี้นะคะอูก็อยู่บริเวณที่สระว่ายน้ำแล้วค่ะ ดูสิดูบรรยากาศดิคะสวยงามมากๆค่ะ นอกเหนือจากที่ที่พักนี้นะคะ ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายครบครันค่ะ มีฟิตเนสมีสระว่ายน้ำที่ผู้ใช้บริการนะคะ สามารถใช้ได้ตลอดทั้งวันค่ะ แล้วก็กับบรรยากาศที่รายล้อมไปด้วยธรรมชาติมากๆค่ะ ใครที่กำลังหาที่พักที่ไม่ไกลจากเมืองโคราชนะคะ ก็แนะนำที่นี่นะคะ เป็นครอบครัวเป็นคู่รักหรือเป็นกลุ่มเพื่อนฝูงก็ได้นะคะ ดูสิสวย ความลึกนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ อูลงได้เลย ไม่จมแน่นอน ตอนนี้ก็ถึงเวลาอาหารเช้าของเราแล้วนะคะ จากที่เมื่อกี้บอกไปว่าพักที่นี่ปุ๊บ จะมีอาหารสุดพรีเมียมให้เราเลยค่ะ สองเซตสำหรับมื้อเช้า ตามมาค่ะ บรรยากาศก็ดูสิทางเดินก็สวยแล้วอะ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะเดินมาถึงจุดที่ทานอาหารเช้าแล้วค่ะดูสิเห็นไหมเอ่ยตามมาเลย ตอนนี้เรากำลังนั่งรออาหารเช้าว้าวมาแล้วค่ะดูสิว้าว สวยงาม ขอบคุณนะคะ อ่านี่ค่ะชุดอาหารเช้าสุดพรีเมียมนะคะ ก็คือชุดอาหารเช้านี้ค่ะจะรวมอยู่ในราคาห้องพักเมื่อกี้ที่อูแจ้งไว้ มีผลไม้มีกาแฟค่ะ ว้าวยังไม่หมดทุกคน น้องตกใจ ทุกคนค่ะตอนนี้อาหารเช้านะคะในเซตนี้ก็มีเบรคฟาสต์นะคะแล้วก็มีเครื่องดื่มมีผลไม้ครบมากๆค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเริ่มบรรเลง สำหรับใครที่มาที่นี่นะคะถือว่าคุ้มมากๆค่ะนอกเหนือเขาจะมีคาเฟ่มีห้องพักนะคะเขายังมีสถานที่ไว้จัดงานไว้บริการด้วยค่ะมีทั้งโซนด้านในสวยๆแบบนี้แล้วก็โซนสวนด้วยค่ะดูสิ สวยมากจริงๆครบค่ะ ไม่รู้จะอธิบายความฟินของร้านนี้ยังไงค่ะดูสิเสียงน้ำตกทำให้ผ่อนคลายแล้วว่าใครที่ไม่มาถือว่าพลาดมากๆนะคะ เมนูอาหารว้าวมากๆเลยทุกคน คาเฟ่อิ่มอุ่นนะคะต้อนรับเทศกาลวาเลนไทน์ด้วยเมนูสุดพิเศษที่อยู่ตรงหน้าอูตรงนี้นะคะก็เมนูเครื่องดื่มต่างๆที่เสริมเข้ามาก็คือเมนูแบ็คพิงค์ค่ะดูสิเป็นชาสีสันน่ากินมากเลยค่ะแล้วก็อยากจะนำเสนอมากๆค่ะ signature ของเขาเลยก็คือสปาเกตตี้หมึกดำซอสล็อบสเตอร์นะคะดูสิใช้เวลาหมักน้ำซอสถึงสองวันเลยค่ะไม่น่าแหละถึง signature สุดๆเมนูนี้นะคะ pork chop ซอสเกรวี่ค่ะอันนี้ก็นำเสนอเหมือนกันสุดพรีเมียมเลยค่ะสามารถทานคู่กับไวน์ได้เลยนะคะและอีกเมนูสุดพิเศษของวาเลนไทน์นี้นะคะก็คือพิซซ่าหน้า sausage เยอรมันแท้ค่ะซึ่งจัดเต็มหน้ามากสีสันสวยงามมากๆเลยค่ะน่ากินน่ะ นอกเหนือจากเมนูคาวหวานนะคะยังปิดท้ายด้วยเมนูเบเกอรี่ต่างๆมากมายหน้าตาน่ากินมากค่ะดูสิ อันนี้ red velvet ของโปรด ตอนนี้นะคะทางร้านยังมีเพิ่มเติมคือเมนูค็อกเทลค่ะหลากหลายมากๆค่ะแล้วก็เบียร์เยอรมันนะคะใครสายเบียร์ต้องห้ามพลาดเลยค่ะ ทานคู่กับสเต็กได้เลยนะมีไวน์ด้วย น่ากินมากจ้า ช็อกโกแลตลาวา มันกำลังไหลไปแล้วนะคะ สำหรับพิกัดของคาเฟ่อิ่มอุ่นนี้นะคะ อยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ อยู่โซนมทสประตูสี่ค่ะ แล้วก็เวลาเปิดปิดนะคะ เปิดตั้งแต่ เก้าโมงเช้าจนถึง หนึ่งทุ่มเลยค่ะ ใครที่มาไม่ถูกนะคะ เข้าไปดูในเพจได้ค่ะ คาเฟ่อิ่มอุ่นค่ะ หรือจะโทรไปก็ได้นะคะ คือ ศูนย์ เก้า เก้า ค่ะ สี่ สี่ สาม เก้า หก แปด แปด ค่ะ วันนี้ขอตัวแล้ว